เวลาเราพูดถึงความดูดีอ่ะมันคืออะไรนะ อย่างแรกที่ทุกคนพึงจะต้องรู้ไว้นะคะ เวลาที่เอ๋พูดถึงความดูดีอ่ะมันคือเรื่องของบุคลิกที่ดี บุคลิกที่ดีสร้างออร่านะคะ เวลาที่เราบุคลิกดีเนี่ยนะคะ เราไม่จำเป็นหรอกนะว่า เราบุคลิกที่ดีแล้ว เราจะเรียกว่าเราจะโอ้โหมันจะมีคนหมั่นไส้เราไหม มันจะอะไรยังไงไหมนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะ เวลาที่เราบุคลิกดีนะคะ เรารู้สึกว่ามันน่ามองอะ ใครๆก็อยากจะมองของที่น่ามองถูกไหม มีบางคนนะคะบอกเอ๋ว่า เอ๊ะ ทำไมจะต้องติดที่รูปลักษณ์ด้วยอะ พอเราพูดถึงการดูดีเนี่ย เรากำลังจะพูดถึงเรื่องรูปลักษณ์หรือเปล่านะ จริงๆไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเอาง่ายๆวันเนี้ยถามจริงๆ เวลาซื้อรถอะเลือกรถหรือเปล่า เวลาที่เราจะซื้อบ้านนะเราเลือกแบบบ้านหรือเปล่า เวลาเราจะซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านนะเราเลือกแบบเฟอร์นิเจอร์หรือเปล่า จริงๆแล้วอะเราเลือกความ happy เข้ามาอยู่ในตัวเราอะรอบๆตัวเราอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการ happy ด้วยความเนี้ยบ ความสะอาด ดีไซน์ หรือ happy ที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบที่เราชอบ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น once เวลาที่เรา happy ที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมในแบบที่เราชอบอะ เราเข้าใจมันได้เลยนะว่า เนี่ยแหละ เหมือนเราอยากกินราดหน้าเราก็ได้กินน่ะ เหมือนเราชอบรถแบบเนี้ยเราก็ได้ใช้ เหมือนเราชอบเสื้อสีเนี้ยเราก็ได้ใส่ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นในการที่เรา happy กับการที่อยู่กับสิ่งแวดล้อมที่เราเลือกอะ มันคือสิ่งที่เรารู้แล้วว่าเราเลือกให้กับชีวิตของเรา และสิ่งที่เราเลือกให้กับชีวิตของเราอะค่ะ มันคือความสุข แต่ทีเนี้ยพอเราพูดถึงรูปลักษณ์อะ รูปลักษณ์มันไม่ใช่แค่ความสุขของเราคนเดียวนะ มันสร้างความสุขให้กับผู้พบเห็นด้วย รอบๆตัวเราเลยอะ เพราะอะไรนะ เพราะรูปลักษณ์เวลามันสร้างความสุขให้กับผู้พบเห็นน่ะ เคยได้ยินไหมคะ pleasant looking เวลาคนมองมา คนรู้สึกว่า เนี่ยเขาเรียกว่า pleasant looking คือมองแล้วมันชวนมองอะ มันน่ามอง มันดูดี มันรู้สึกชื่นใจ พออะไรที่มันเป็น pleasant looking นะคะ มันชื่นใจอะ เรารู้ได้เลยว่า อ๋อ แบบนี้แหละ หน้าแบบนี้แหละ รูปลักษณ์แบบนี้แหละ ที่เราจะมองไปได้เรื่อยๆอะ แบบนี้นี่เองนะ ที่เราเรียกว่ามันมองแล้วไม่รู้เบื่อเลยอะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะมองแล้วไม่รู้เบื่อค่ะ มันจะต้องเป็นของที่มีบุคลิกที่ดี พอเราพูดถึงคนน่ะ จะต้องเป็นคนที่มีบุคลิกที่ดี เรามาเจาะคำว่าบุคลิกดีก่อนนะ คำว่าบุคลิกดีนะคะ ไม่ได้แปลว่าจะต้องเชฟดี รูปร่างดี เท่านั้นนะ แต่เวลาที่บุคลิกดี คนอวบ คนอ้วน คนที่น้ำหนักเกินก็สามารถบุคลิกดีได้นะ เพราะเวลาที่เราพูดถึงบุคลิกนะคะ มันคือการยืน การนั่ง การเดิน การพูดคุย การมองตา สีหน้าของเรา รอยยิ้มของเรา ประกายในตาของเรา ความจริงใจที่มันออกมาจากข้างในที่ไม่ได้มโนหรือว่าแอป และเวลาที่เราพูดถึงบุคลิกที่ดีอะค่ะ มันคือการที่เรา interact กับคน คือยังไงคะ คือการที่เราพูดคุยกับคนหรือการที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับคนน่ะ แล้วคนรู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่เบื่อเลย ของแบบเนี้ยเขาเรียกว่าบุคลิกดี